เคยบอกแล้วอะไรที่มันไม่ใช่ของจริงก็ไม่ต้องพยายามแถลต่อไปเป็นไงล่ะอ่ะสุดท้ายล่าสุดวันนี้ เรื่องลอตเตอรี่ระหว่างณวัฒน์ของมิสแกรนด์กับ วี ซี อี โอ ของหงทองลอตเตอรี่ วันนี้ครับล่าสุดเลยเนี่ย ทางวีหงทองลอตเตอรี่เนี่ยออกมาแถลงข่าวแล้วว่ายอมรับ ไอ้คนที่ณวัฒน์เอามาแถลงข่าวด้วยเนี่ย เซตขึ้นมาจัดฉากขึ้นมาแต่ใช้คำเลี่ยงๆว่ารีวิว ไม่ใช้คำว่าเซตไม่ใช้คำว่าคอนเทนต์ใช้คำว่ารีวิว เอออันนี้นะครับเป็นบทเรียนทางการตลาดของนักลงทุนอย่างหนึ่งเลยนะครับคุณทำธุรกิจที่มีภาพลักษณ์องค์กรเป็นหลักร้อยล้านร้อยล้านบาทแต่ปรากฏว่ามันมีเรื่องความน่าเชื่อถือเกิดขึ้น ไม่ถูกจริงแต่ไปจัดฉากไปให้ข่าวว่าถูกจริงมีการแจ้งคงแจ้งความพยายามทำนู่นทำนี่สุดท้ายออกมายอมรับตรงๆเซตขึ้นมาแต่ก็พยายามแบ่งรับแบ่งสู้ว่าแต่ก็ยังมีคนถูกรางวัลจริงๆนะคะ แต่ว่าตัวละครที่มารับเนี่ย อันเนี้ยจ้างมารีวิวอ่าไม่ได้จ้างไม่ได้จ้าง ฝ่ายการตลาดไปจ้าง ซี อี โอ ไม่รู้ อ่ะแต่มุมหนึ่ง ผมไม่ค่อยอยากจะวิจารณ์ผู้บริหารอะไรเท่าไหร่นะแต่ผมขอนิดนึงเถอะ <coughs> บุคลิกอะที่เวลาไปแสดงออกกับลูกค้ากับคนอื่นๆเนี่ยนะครับถ้าบอกว่าเป็นเจ้าของธุรกิจ ร้อยล้านเนี่ยผมเห็นบุคลิกพูดแบบนั้นนี่ผมก็ไม่เชื่อแล้ว ผมก็ไม่เชื่อแล้ว ซึ่งสุดท้ายก็ออกมายอมรับตรงๆประเด็นที่น่าสนใจก็คือหนึ่งเป็น ซี อี โอ ใช่แต่เจ้าของเงินทุนคืออีกคนหนึ่งซึ่งไม่ใช่เขาก็คือคนที่เซ็นสัญญาในมิสแกรนด์นั่นแหละและคนที่เป็นเจ้าของบริษัทหงทองลอตเตอรี่ ซี อี โอ วี จะใช้คำเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่ แต่สุดท้ายเป็นแค่หุ้นส่วนหุ้นหนึ่งและเป็นหุ้นลม คือไม่ลงเงินแต่ลงแรงเป็นหุ้นเป็นหุ้นส่วนไม่จะถามว่าเป็นเจ้าของไหมถ้าใช้คำว่าหุ้นส่วนก็ถือว่าเป็นเจ้าของร่วมไม่ใช่เจ้าของคนเดียวแต่ถ้าเป็นเจ้าของตามกฎหมาย ก็คือนายทุนที่เป็นเจ้าของบริษัทชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้น อย่างต่อมา พอบอกว่ามีคนหนึ่งที่เซตฉากขึ้นมาเพื่อถูกรางวัลแล้วที่เหลือละคนถามเยอะนักข่าวก็ถาม ทางหงทองก็บอกว่า มีแค่อันนั้นแหละค่ะที่เซตมา คือคุณครับ คุณได้ใช้คุณวีคุณวีได้ใช้ต้นทุนของความน่าเชื่อถือ ในทางการตลาดในรอบหลายเดือนที่ผ่านมาของคุณวีหมดเกลี้ยงแล้วนะครับในรายการโหนกระแส ทันทีที่คุณไม่สามารถตอบได้ ว่า เซ็ตไม่เซ็ตจ้างไม่จ้าง เจอกันในศาลแล้วปรากฏวันผ่านไปสองวัน คุณออกมายอมรับแบบนี้ ต้นทุนความน่าเชื่อถือมันมีจำกัดนะครับของทุกคน และที่สำคัญ รณรงค์เนี่ยเจอเจ้าของธุรกิจแต่ละปีเนี่ย เป็น หลายร้อยเจ้า เจ้าสัวทุกรุ่น รุ่นเจนหนึ่งเจนสองเจนสาม เจอมาหมด มองแวบเดียวก็รู้ว่าคุณวีอ่ะไม่น่าใช่เจ้าของธุรกิจโดยตรง น่าจะน่าจะเป็นคนดูแล แต่ไม่ใช่เจ้าของเงินที่หามาลงทุน เพราะว่าความเชื่อมโยงอะไรเนี่ยที่พยายามอธิบายคือเอาง่ายๆนะ ผมมาเจอผู้หญิงเก่งมาเยอะ อย่างของคุณวีเนี่ย ยังไม่ขนาดนั้น ยังไม่ขนาดที่ว่า จะเก่งขนาดก้าวกระโดดมาทำธุรกิจหลักร้อยล้านได้อะ ถึงจะบอกว่ามันถึงจะบอกว่าเป็นสตาร์ทอัพก็เหอะ เอาง่ายๆคุณวีเข้าใจคำว่าสตาร์ทอัพหรือเปล่าสตาร์ทอัพคือคนที่คิดคนที่ทำได้ ถ้าคิดไม่ได้ ถ้าทำไม่ได้มันไม่ได้เรียกว่าสตาร์ทอัพนะ มันไม่ได้เรียกว่าสตาร์ทอัพนะ แล้ววิธีการพูดเนี่ย เวลาพูดจาอะไรให้มันพูดชัดๆ อย่าพูดแบบเหมือนไม่มั่นใจตัวเองอะ่ะ คนเป็นนายคนมันต้องพูดให้มันชัด แล้วที่หลังเนี่ยเวลาไปหาที่ปรึกษาการตลาดหาที่ปรึกษากฎหมายอ่ะ หาให้มันดีๆหน่อย เอาแบบไปกันได้ ไม่ใช่ไปกอดคอแล้วตายถึงเวลาเขาถีบหัวส่งแบบนี้ ร้องไห้อะมันร้องได้ แต่มุมหนึ่งผมด้วยความเป็นห่วงแล้วกัน คือผมก็รู้ว่าวันเนี้ยคุณวีก็ยังต้องขายลอตเตอรี่ต่อนั่นแหละ เอาเป็นว่า ทิศทางหลังจากนี้ลอง คือหงทองลอตเตอรี่เนี่ยมีอีก choice หนึ่งก็คือเปลี่ยนคุณวีออกเลย เอาคนอื่นขึ้นมาชูแทนแล้วก็เดินหน้าต่อ เพราะคุณวีเนี่ยถือว่าถือว่าในทางในทางการตลาดเนี่ยเป็นสินค้าที่ ที่น่าจะขายยากแล้วล่ะ หลังจากนี้ไปนะ แต่นายทุนเขาไม่เดือดร้อนครับนายทุนเขาเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนบริษัทเขาลงทุนสร้างภาพลักษณ์ใหม่เขาก็ได้ใหม่แล้ว ยังไงก็ตามนะครับ บทสรุปของณวัฒน์มิสแกรนด์หงษ์ทอง วันนี้ต้องยอมรับแล้วว่าณวัฒน์คือ ข้อมูลเป๊ะมาก ฟาดมาก และไม่กลัวที่จะให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อว่าจะต้องถูกฟ้องร้อง จนสุดท้ายผมคาดการส่วนตัวว่าเรื่องกำลังลามไปเรื่อยๆ ลามไปเรื่อยๆ ลามไปถึงเจ้าของเงิน เจ้าของเงินก็เลยสั่งให้มาเบรกหรือเปล่า เพราะถ้าเกิดไล่กันไปต่อมันจะไปถามว่าคุณเอาเงินจากไหนมาลงทุน นั่นแหละครับที่น่าเป็นห่วง อะไรก็ตามที่มันก้าวกระโดดแบบแปลกๆ อะไรก็ตามที่มันไม่ได้มาด้วยความสามารถที่แท้จริงของตัวเอง มันย่อมต้องมีค่าตอบแทน ที่ต้องจ่ายอยู่แล้ว เมื่ออยู่ต่อหน้าแสง เมื่ออยู่ต่อหน้าสื่อ มันอยู่ข้างหน้าแสงหน้าสื่อก็ไม่ได้อยู่ง่ายนะครับ แล้วรอบนี้เนี่ย เหมือนจะลากอีกหลายคนไปซวยด้วยนะ อ่าโดยเฉพาะมีทนายบางคนก็เคยไปออกรายการนั้นด้วยเนี่ย อาจจะซวยไปด้วยนะ เพราะไป พูดพาดพิง ว่าซีกับคนนั้นคนนี้นะรณรงค์เนี่ย ซีไม่ซีอะไรไม่เคยไปอ้างเลย ไม่ว่าจะเป็นของ สำนักไหนไม่เคยอ้างเลย มีก็บอกว่าก็เดี๋ยวส่งให้เขาไปดูว่าเขาสนใจข่าวนั้นไหมข่าวนี้ไหมไม่เคยอ้างเลย นี่ขนาด เป็นแขกรับเชิญ หนึ่งเดียวในประเทศนะ ตั้งแต่ดิจิตอลทีวีที่ไปนั่งในรายการทอล์กเยอะที่สุดแล้ว อันนี้อันนี้เคลมได้ไม่ได้ว่าเก่งอะไรนะ แต่บอกว่าแค่ไปนั่งบ่อยแค่นั้นเอง อาจจะเป็นเพราะกูว่างมั้งอ่ะแต่ส่วนหนึ่งครับคุณผู้ชม เรื่องนี้นะครับ ผม ผมแนะนำแล้วกันอ่ะผมว่าอ่ะในมุมในมุมในมุมหนึ่งในมุมหนึ่งทุกคนคงรู้อยู่แล้วแหละว่าว่าผิดถูกอะไรไง ความเห็นเป็นยังไง ในมุมการตลาดเนี่ยน่าสนใจนะเออวิธีการทำการตลาดของเขาทำ marketing ของเขาเนี่ย คือสร้างคอนเทนต์แล้วไปตีกับคนที่มีชื่อเสียงเพื่อให้สื่อหลักมาจับจ้อง แต่เสียดายเสียดายเสียดายจริงๆ มันมันก้าวพลาดไปนิดนึง มันพลาดไปหน่อยนึง ถ้ามันรู้ว่าอันนี้ไม่ใช่ของจริง มันต้องถอยละ มันต้องหยุดละ มันยังดันทุลังต่อไป แล้ว ทุก ทุกปัญหา ผมให้คำคมอันหนึ่งสนิมย่อมเกิดแต่เนื้อใน เรื่องนี้เนี่ยถ้าไม่ใช่คนในออกมาให้ข้อมูลกับทางฝั่งของคุณณวัฒน์ ผมว่าคุณณวัฒน์ก็ไปไม่เป็นเหมือนกัน แต่รอบนี้บังเอิญมันมีการหักกันภายใน มีการขัดกันของผลประโยชน์ภายใน มันเลยเกิดกระบวนการแฉยกทีมขึ้นมา เอาแล้วนะครับ บทเรียนเรื่องนี้สังคมที่ต้องเรียนรู้ประชาชนอย่างผมหรือคุณที่ต้องเรียนรู้คือ ถ้ามันเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ที่มันมาจาก ที่มันเป็นการตลาด หรือมันเป็นการทำการตลาด หรือเป็น marketing หรือเป็นคอนเทนต์ อย่าเชื่ออะไรที่เราเห็นผ่านโซเชียลมีเดียง่ายๆ แม้นางงามจะมาแจกรางวัลเองก็ตาม ก็ไม่ได้แปลว่าสิ่งที่นางงามเอาไปแจก จะเป็นของจริง โอ้โห พูดอย่างนี้ไปเนี่ย อืม ไปคิดต่อกันเอาเองนะครับ ว่ายังไง ไม่อยากสรุปอะไรทั้งสิ้น แต่บทเรียนวันนี้เป็นเป็นการ เป็น case study ที่จะเอาไปเล่าให้นักเรียนนักศึกษาด้านการตลาดฟังได้อย่างดีเลยว่า ทำมาแบบนี้มันโตไวนะใช่ แต่เวลามันดิ่ง มันก็ดิ่งไปไวเหมือนกัน วันนี้ครับ กดติดตาม YouTube Channel Fanpage Facebook ช่องทางทุกช่องทางของทนายคู่ใจได้นะครับ แล้วก็สวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับทุกคนนะครับ ที่ช่วย support ช่วยติดตามเรามาตลอด สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบเสื้อทนายคู่ใจช่วงปีใหม่เรามีแคมเปญโปรโมชั่น ปล่อยสินค้าให้หมดนะเหลือไม่ถึงสิบตัวหรอก ตัวละ สามพัน บาท จัดส่งฟรีทั่วประเทศ แต่พิเศษกว่านั้นสำหรับเฉพาะช่วงเทศกาลปีใหม่ ถ้าใครสั่งซื้อนอกจากจะได้เสื้อ สามพัน แล้ว จะได้สิทธิ์ในการปรึกษากับทนายรณรงค์โดยตรงด้วย อันนี้เฉพาะคนสั่งซื้อเสื้อนะครับ สามพัน บาทจัดส่งฟรีทั่วประเทศจำกัด limit แค่ไม่ถึงสิบตัวนะครับ เหลือไม่กี่ตัวแล้วสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ